สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ คลิปทำนายดวงชะตา หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งเดือนแรกนะครับ ลัคนาราศีดวงดีครับ ลัคนาราศีมีนนั่นเอง การงานเด่นเงินดีมีโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปีครับผม อ่ะกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ พี เอส พี ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดผสมวิตามินนวัตกรรมใหม่ฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์ให้กลับคืนสู่สมดุลนะครับ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อก็ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวประจำตัวก็ดาวพฤหัสบดี ซึ่งได้ตำแหน่งดีมากๆ นั่นก็คือราชาโชค และดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของท่านก็อยู่ในเรือนการเงิน เข้มแข็งไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือดาวการเงินจริงๆของท่านคือดาวอังคาร โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามาแปลว่าการเงินเป็นไง เจริญก้าวหน้า รวมทั้งการเงินของท่านก็เกี่ยวพันกับ การต่างประเทศ นะ ใครที่ลงทุนเกี่ยวกับค่าเงินนะ อัตราแลกเปลี่ยนหรืออะไรลักษณะแบบนี้ ใช้ได้นะ ดูดีเลย หรือไม่ท่านก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ บริษัท อ่า บริษัทแม่นะ จ่ายเงินจ่ายโบนัสอะไรมาให้เป็นพิเศษ เป็นลักษณะแบบนี้ ชาวลัคนาราศีมีนการที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวเข้าไปสู่เรือนการเงิน แปลว่าตัวเองขยันหาเงิน เป็นช่วงจังหวะดีในการหาเงิน และเป็นราชาโชคด้วยคือสำเร็จ ส่วนการเงินมันก็เป็นเกษตรมั่นคง ฉะนั้นก็ชัดเจนและก็ดูดีครับ นะ แหมเรียกว่าส่งท้ายปีชาวลัคนาราศีมีนการเงินใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ดาวพระศุกร์หนึ่งธันวาคม เข้าสู่ราศีตุล ภพมรณะนะ ดาวศุกร์คือดาวอะไรบ้าง หนึ่งก็ดาวศุกร์ก็ดาวสหัชชะ มันเกี่ยวกับการเดินทางซะแล้วล่ะ แบบเนี้ย สหัชชะก็แปลว่าเดินทางนะครับ มรณะก็แปลว่าเดินทาง หรือไม่ก็เป็นการเขาเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนทางไกล เมื่อมรณะเป็นเกษตร แถมสหัชชะก็เป็นเกษตรไปด้วย มีเกณฑ์ อ๋อแล้วมันเกี่ยวกับการต่างประเทศอีกเห็นไหมเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรบางทีเนี่ยทำงานหาเงินมาได้ ท่านก็อาจจะให้รางวัลชีวิต นะธันวาอย่างเงี้ยปีใหม่มกราอย่างเงี้ย อาจจะมีทริปท่องเที่ยวต่างประเทศนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเรียกว่าเดินทางไปในช่วงเนี้ยธันวามกราก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในดวงชะตานะเรียกว่าเที่ยวเสริมดวงใครจะไปทริปไปเที่ยวไปมูไปที่ไหนต่างประเทศเนี่ยก็เป็นจังหวะดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะดาวพระเกตุดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถมยังโยกเข้าหาตัวท่านด้วย ฉะนั้นแน่นอนเรียกว่าเที่ยวแล้วปังมูก็ปังนะและดีเรื่องการเงินการทอง มรณะเป็นเกษตรคำว่ามรณะอย่าเพิ่งตกใจ นะยังไม่ตายนะ <laughs> นะดาวคือดาวมรณะนี่นะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นน่ะมันไม่ปลอดภัยแต่อยู่ที่บ้านตัวเองปลอดภัยแปลว่ามรณะเป็นเกษตรก็คือ การเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลง แบบชัดเจน ถ้าเกิดมรณะไปอยู่เรือนอื่นอย่างเงี้ยเท่ากับเอาความเสียหายเอาความมรณะ ไปสู่เรือนนั้นถูกไหมแต่พอมรณะเขาไม่ไปไหนเขาอยู่บ้านตัวเองฉะนั้น อะไรก็ตาม แน่นอนครับมันอาจจะมีความสูญเสีย ก็ถือว่ามันเป็นจุดสิ้นสุด อะไรที่ไม่ใช่มันกำลังจะหมดไป อะไรที่ไม่ถูกต้องมันกำลังจะได้รับการแก้ไขให้ถูกต้อง ซึ่งบางครั้ง อาจจะต้องยอมเจ็บ บางครั้งอาจจะต้องยอมเสียเปรียบ อะไรที่มันยื้อมานานไอ้จะจะไปสักทีจะเสียไม่เสียเนี่ย ก็ให้มันเสียไปให้มันจบไปแล้วจบแล้วมันจบเลยจบตรงนั้นไปเลยนะครับอันนี้ก็มุมนึงนะมุมนึงก็ต้องมองว่ามรณะมันก็คือภพเสียเขาเรียกว่าทุสถานภพ แต่มันเป็นการเสียที่เขาเรียกว่าหมดจดหมดสิ้น อ่าหมดสิ้นคือหมดสิ้นปัญหาไม่ใช่ว่า ต่อให้หมดไปนะเงินทองหรืออะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่หรอกผมดูแล้วเพราะว่าดาวการเงินของท่านเดินดีและดาวประจำตัวท่านก็เดินอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ มันไม่ใช่ แต่การตีความว่าหมดเนื้อหมดตัวหรืออะไรผมว่ามันเป็นเรื่องปัญหา สหัชชะเนี่ยความหมายก็หมายถึงเพื่อนด้วย บางครั้งเราอาจจะหยุดความสัมพันธ์ นะ จบความสัมพันธ์เปลี่ยนสถานะ นะ เพื่อน บางคนอะไรอย่างเงี้ยยื้อกันมาตั้งนานนะอาจจะเกี่ยวกับพันกับเรื่องเงินทองอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องกับความสัมพันธ์หรือว่ากินแหนงแคลงใจกันมานาน จังหวะนี้มันก็เหมือนกับเป็นจังหวะที่ต้องจบสิ้นกันสักที ห่างกันจากกัน แต่จบไปแล้ว ได้ดีครับ เพราะว่ามรณะเป็นเกษตรไง เออจบแล้วมันจบจริงจบแล้วมันไม่วุ่นวาย ใช่ไหมที่ผ่านมายื้อปัญหา อะไรต่างๆนานาปวดหัวให้มันจบตรงนี้นะก็เรียกว่าถือว่าโอเค นะครับฉะนั้นอะไรก็ตามท่านกำลังตัดสินใจที่จะ ละวาง ท่านกำลังตัดสินใจที่จะ จบกับอะไรสักอย่างยอมเสียยอมทิ้ง หรืออาจจะเป็นข้าวของหรืออะไรก็ตามที่มันโหจะแย่มานานแล้ว ก็ให้มันหมดไปจบไปแล้วเริ่มใหม่ ซื้อใหม่ นี่การเงินดีจะกลัวอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เรื่องความสัมพันธ์เรื่องคู่ครองความรักก็ต้องบอกว่าดูดีครับเพราะดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นไงมาอยู่ในเรือนที่สิบนะพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวซามนะแสดงว่าคู่ครองในความเขาเรียกว่า ดาวปัตตนิคู่ครอง ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายถึงหุ้นส่วนผู้ร่วมงาน ลูกค้า คนที่ดีลติดต่อระหว่างกัน เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ท่านที่ฟังคลิปอยู่เนี่ยคือปัตตนิของผมเข้าใจไหมคือฝั่งตรงข้ามผมกำลังพูดบรรยายโหราศาสตร์บรรยายดวงชาวลัคนาราศีมีน ท่านรับฟังอยู่ท่านคือปัตตนิของผม นะฉะนั้น เนี่ยดาวปัตตนิมาอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งดาวยงยศนะอย่างที่บอกว่าพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวสามก็มีโอกาสเจอคนที่ดีนะเจอคู่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคู่ก็แปลได้เรียกว่าทั้งจักรวาลน่ะ นะไม่ใช่แค่สามีภรรยาคนรักของเราอย่างเดียวเท่านั้น ลูกค้านะคนที่อยู่นั่งฟังเรา นะครูปัตตนิของครูก็คือนักเรียนเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดูดีและดาวพุธนี้ก็ยังอยู่ในเรือนพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเห็นไหมและพฤหัสเป็นราชาโชค ดาวพุธเขาก็เป็นไง ก็ได้พลังจากราชาโชคของดาวพฤหัสเข้าไปด้วยนะครับชัดเจนดูดี ราหู นะ หลายหลายละพูดไปเยอะแล้วตั้งแต่ตุลาเนี่ยไม่รู้กี่คลิปแล้ว <laughs> นะราหูทับลักษณ์ในทางโหราศาสตร์ก็ต้องบอกว่าไม่ดีครับมันเป็นเรื่องความวุ่นวายแถมราหูยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยใช่ไหม แต่ก็อย่างที่บอกเขายังอยู่ในอำนาจของดาวพฤหัสตราบใดที่ดาวพฤหัสของท่านเข้มแข็งดูดี ราหูก็ยังไม่มีฤทธิ์มีเดชที่จะมาทำอะไร เข้าใจไหมฉะนั้น ให้จังหวะนี้และจริงๆแล้วราหูเนี่ยก็นำโชคลาภมาหาท่านด้วย เพราะว่าดาวโชคลาภคือดาวพระเสาร์มาอยู่ในบ้านราหู พออยู่ในบ้านราหูราหูมาทับลัคนาท่านเขาก็ดึง ดาวเสาร์เข้าไปซึ่งดาวเสาร์คือดาวโชคลาภ และคำว่าวินาศก็แปลว่าคาดไม่ถึงด้วยทันทีทันใดไม่ทันตั้งตัว โชคลาภมาแบบไม่ทันตั้งตัวหรืออะไรที่คิดว่าสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันประจวบเหมาะนะ กับการที่ดาวมรณะเป็นเกษตรเนี่ย อะไรที่คิดว่ามันสูญเสียไปแล้วบางทีมันได้คืน อะไรที่มัน จบไปดิวอะไรที่มันเคยจบไปอะไรที่คิดว่าไม่ได้ รอมานานคั่วมานานไม่ได้สักทีตัดใจ ไม่เอาแล้ว อ่ะสุดท้ายเดี๋ยววนเวียนกลับมา อ่าทีนี้ก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องดีๆเรื่องงานเรื่องโชคลาภเนี่ย ก็ยินดีด้วยรับไว้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ทีนี้อย่างที่บอกแหละพอพระราหูเข้ามาเนี่ยเขาดึงโชคลาภก็คือดาวพระเสาร์มาด้วยเพราะเขาเป็นคู่มิตรกันถูกไหม ทั้งหมดทั้งมวลมันจบที่ดาวพฤหัสเพราะมาจบที่เรือนพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินก็เป็นราชาโชคและนอกจากนั้น อังคารนี่ตัวจบที่แท้จริงคืออังคารเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แถมลัคนาราศีมีนดาวอังคารอยู่ภพที่เก้าของดวงชะตาเนี่ยได้อัมพุอุดมเกณฑ์ครับ อัมพุคือภูมิโมเนี่ยภูมิโมคือดาวอังคาร ชีโวโสโลและโสลาพันธุ นะพันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญเห็นไหม ว่าสำคัญอะไรสำคัญเงินครับ <laughs> ชาวลัคนาราศีมีน การเงินดีเพราะเป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าเยอะ ฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยชัดเจนมากที่จะส่งผลต่อดวงชะตาท่านนะครับในเรื่องของการเงิน เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ ชัดเจนและก็ดูดีนะครับ ดาวอาทิตย์ครับ <coughs> ย้ายมาจากเรือนอริ อริ มาอยู่ในภพสุภะ แล้วก็ยังเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอังคารด้วยแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะ ดาวอังคารเขาเข้มแข็งกว่า นะดาวอังคารเข้มแข็งกว่าฉะนั้น ความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันก็คงจะไม่เรียกว่าแหลกลานแล้วผมมีมุมในทางโหราศาสตร์มาบอกด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ท้ายๆนะ แต่ก่อนอื่นวิเคราะห์อาทิตย์กับอังคารก่อน เพราะว่า ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องระวังสักนิดนึง ในเรื่องของอุบัติเหตุ บาดเจ็บเล็กน้อย ให้ระมัดระวังศีรษะ นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะ อ่า ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันเมื่อเจอกันเขาเรียกว่ามันอาจจะมีเหตุเลือดตกยางออก ทีนี้เลือดจะตกยางจะออกตรงไหนล่ะ จริงๆเราก็ต้องระมัดระวังทั้งหมดถูกไหมแต่ว่าการที่ดาวอังคารเนี่ยมีตำแหน่งเข้มแข็งกว่าอาทิตย์เนี่ย มันจะไปออกที่บริเวณส่วนบนของร่างกายหรือบริเวณศีรษะ ต้องระมัดระวังของตกใส่นะหรือล้มหัวไปฟาดนู่นฟาดนี่อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะเพราะว่าคู่นี้เจอกันเนี่ย มันเลือดตกยางออก ฉะนั้นต้องระมัดระวังและ ผมดูตำแหน่งดาวแล้ว มันจะไปออกที่บริเวณศีรษะ <coughs> นะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอันนี้เป็นข้อเขาเรียกว่าข้อติงนิดนึงแต่เรื่องอุปสรรคเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะแทบจะไม่มีเลยดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ตรงนี้คือเขาเรียกว่ามาอยู่บ้านอังคารนะครับสู้อังคารไม่ได้แต่มันจะไปออกผลเรื่องนั่นแหละ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ <coughs> อ่ะทีนี้ ผมจะมาดูมุมดาวที่น่าสนใจครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน สังเกตไหมว่าดาวเนี่ย เรียงตัวติดกัน อ่าเรียงตัวติดกันเป็นพืชเลย เห็นไหมไม่มีช่องว่างเลย แบบนี้เขาเรียกว่าดวงมาลายโยก อธิบายคำว่าโยกก่อน โยกคืออะไรโยกคือตำแหน่งดาวที่ถึงกันซึ่งตำแหน่งที่ถึงกันนั้นจะเป็นการถึงกันแบบข้ามราศี นะดาวที่เรียงตัวกันแบบนี้ ถ้ามันไม่ต่อกันทั้งหมดนี่นะ อย่างเช่น <coughs> ดาวอาทิตย์กับดาวพุธอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเขาจะไม่ส่งพลังถึงกันเพราะเขาอยู่ใกล้กัน ใช่ไหม ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี้ยจะไม่ส่งถึงกันเพราะมันอยู่ใกล้กัน ทีนี้ <coughs> ดาวจะส่งผลถึงกันแบบไหน แบบนี้ครับดาวศุกร์ จะส่งพลังไปหาดาวพุธ คือข้ามราศี ใช่ไหม ดาวพุธส่งไปถึงดาวเสาร์ ดาวเสาร์ส่งไปถึงพฤหัส อ่าเป็นลักษณะนี้อีกชุดหนึ่งดาวเกต ส่งให้ถึงราหูราหูส่งให้ถึงจันทร์จันทร์ส่งให้ถึงอังคารและอาทิตย์ อันนี้เขาเรียกว่าโยก นะโยก แต่เมื่อดาวเขามาเรียงตัวกันครบ หก เจ็ด แปดราศี คือต้องดาวทุกดวงนะต้องแบบนี้นะ ไม่มีหลุดไม่มีรอยไม่มีช่องว่างไม่มีฟันหลอนะ เรียงตัวกันเนี่ยไม่มีช่องว่างแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพิเศษครับ เขาเรียกว่าดวงมาลายโยกคือมันโยกถึงกันหมด พอโยกถึงกันหมด แบบนี้ดียังไง ก็ดีตรงที่ไอ้ดาวร้ายๆที่ผมว่ามาเนี่ย มันจะบรรเทาเบาบางลง เหมือนดาวทั้งหลายเนี่ยนะอ่ะสมมุตินะ วงกลมจักรราศีเนี่ยเป็นสระน้ำกลมๆอ่ะ ดาวนี่ก็คือคนโดดลงไปเล่นน้ำ เห็นไหม โดดลงไปเนี่ยคล้องแขนกันหมดเลย ฉะนั้นมันจะมีดาวไหนจมน้ำไหม ไม่มี เพราะมันคล้องแขนกันไปหมดแล้ว ไอ้คนที่แข็งแรงว่ายน้ำแข็งมันก็จะช่วยเหลือ คนไหนเป็นตะคริว คนไหนหมดแรง คนไหนว่ายไม่ไหว ไอ้ดาวอื่นที่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยไว้ ฉะนั้นตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าดวงพิเศษครับ รูปดวงพิเศษดวงมาลายโยก บางตำราเรียกว่าดวงจันตรี เพราะจะรูปเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นี่เห็นไหมเหมือนรูปพระจันทร์โค้งอ่ะเห็นไหม เป็นลักษณะนี้ ซึ่งผมสังเกตมาหลายคนแล้วนะครับ ตำแหน่งแบบนี้ มันจะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ฉะนั้นดาวดีในดวงเราเยอะกว่า ดาวที่เป็นผลเสียต่อดวงชะตา ก็ต้องบอกว่าอ่ะอย่างดาวเสาร์เนี่ยตกวินาศ นะ ดาวเสาร์ตกวินาศใช่ไหม ดาวพุธก็ช่วย ดาวพฤหัสก็ช่วย อ่า อย่างเงี้ย ลักษณะแบบเนี้ย อ่ะดาวศุกร์ตกมรณะ ดาวพุธก็ช่วย นะ ใช่ไหม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะช่วยกันไปช่วยกันมาจนทำให้ดาวทุกดวงเนี่ย ไม่ตีกัน ไม่ทำร้ายกัน เช่นดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่อยู่ใน ภพ สุภะเนี่ย เดิมเขาเป็นคู่ศัตรูกัน แต่ด้วยความที่เป็นไง ตอนนี้เป็นช่วงสามัคคีครับ เป็นช่วงสมาน สมานใจ สมานมิตร ฉะนั้นอังคารกับอาทิตย์เนี่ย ก็เบาบางโทษของความเป็นคู่ศัตรูลง เพียงแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเตือนกันนิดนึง เพราะยังไงก็ตามมันก็อาจจะมีก็เรียกว่านิดๆนะ ผล ของการเป็นคู่ศัตรูก็ได้บอกไปแล้ว ให้ระมัดระวังนะ บาดเจ็บเลือดตกยางออกนะ บริเวณศีรษะบริเวณลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะเดินชนขอบประตูอะไรเงี้ย ขอบประตูมันเตี้ยเดินไปไม่ทันดูอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีล้มแล้วอะไรลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังนะ อ่า ระมัดระวังจุดนี้ครับ ส่วนเรื่องการเงินโชคลาภหรืออะไรเงี้ย โอ้โหดีเนี่ย พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ แม่จันทร์อดิศรซะด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย รูปดวงวันที่สิบหกธันวาเลยนะ อ่า จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ใช้ได้ นะครับ อ่ะ ตรวจการบ้านก่อน หนึ่งพฤศจิกา <coughs> พอไหวนะ ห้าหนึ่งเก้า นะ พอมาสิบหกพฤศจิกา นะครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วนะ ครึ่งเดือนหลังพฤศจิกาใช่ไหม เก้าศูนย์เลย เออ นะ เก้าศูนย์เลยใช้ได้นะครับ นะ แล้วมีแถมหกหนึ่งเก้าเลยนะ เลขท้ายสามตัวหลังนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ บางทีมันไปโผล่เลขท้ายสามตัวหลังด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีไป แต่เนี้ยเราให้ว่าเป็นสูตรใส่เสื้อ ใส่เสื้อคือข้างบนไง สวมข้างบน ฉะนั้น เก้าศูนย์ นี่ก็ถือว่าเข้านะ เข้าทางเลยทีเดียวนะครับ ใส่รองเท้าเป็นไงสี่มา แม่ดูสิ หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าไม่มีหนึ่งสี่อาจารย์ตั๋งนี่ไม่แม่นเลย <laughs> นะได้มาตัวเดียวจริงๆนะข้อนี้เราได้มาจากเขาเรียกว่าอะไรจากการคิดจากสูตรจากคำนวณดูวันดูยามดูฤกษ์ มันก็เป็นลักษณะนี้มันได้หกกับสี่ครับสี่กับหกแบบนี้นะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายไปนะกระจายไปเฉลี่ยไปทีนี้แหมหนึ่งสี่ก็ไม่เราก็ไม่รู้ไงมันมันไม่เข้าไงพอมันไม่เข้าเราก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะ อ่ะก็ต้องขออภัยด้วยแต่อย่างน้อยมีสี่มาหนึ่งตัวใส่รองเท้าออกวิ่งก็น่าจะไม่ผิดหวังนะครับอ่ะประมาณนี้แต่สูตรใส่เสื้อเนี่ยแหมลงตัวนะลงตัวแล้วก็เข้าเข้าตลอดเลยนะ อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปที่เกี่ยวกับโชคลาภเนี่ย เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้นะครับก็สูตรมันใช้ได้เราก็กล้าที่จะเอามาแบ่งปันนะครับยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ลัคนาราศีมีน ราศีดวงดีครับการงานเด่นดาวพุธอยู่เรือนการงานเลยการเงินดีเห็นไหมดาวพฤหัสราชาโชคมีโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปีขอให้ลัคนาราศีมีนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ